ไม้ใกล้ไม้ไม้ใกล้ไม้เขาแขกรับเชิญต้องเชิญไม้ใกล้ไม้
ช่างมัน
เอออ่ะ
แขกรับเชิญ
เออสวัสดีค่ะ
โอเคมา อ่ะ
เดี๋ยวพี่ว่าพี่นั่งตรงนี้ดีกว่า
คือ <laughs>
อ่ะเดี๋ยวต้องเปลี่ยนนี้ดีกว่า
ค่ะ
อ่ะโอเคมา
อ่ะพี่พูดเสียงมาวันนี้โอเคปะ โอเค
คือวันนั้นน่ะหนูนอนอยู่ข้างล่างเว้ยใช่ปะแล้วแบบว่า
นั่งอยู่คนนี้
อ้าว
<coughs> แล้วหนูก็หลับไป
เหี้ย
อ่า
เออแล้วหนูอะรู้สึกว่าแบบว่าหนูอะลืมตาไม่ขึ้นแต่แบบว่ารู้สึกว่าตัวเองตื่นอะแล้วหนูอะก็ขยับตัวไม่ได้เว้ยเข้าใจปะแล้วหนูก็แบบว่าหนูก็ดิ้น
เออโดนฟรีซอยู่
เออแล้วหนูก็ดิ้นเว้ยเหมือนโดนผีอำอะอาการอย่างนั้นเลยแล้วหนูก็ดิ้นดิ้นดิ้นอะแล้วหนูก็ไม่ออกแล้วหนูก็ท่องเว้ยสัพเพสัตตาเข้าใจปะแล้วมันก็แบบว่าเหมือนตัวเองอะหลุดเว้ยหลุดอะแบบหนูจะวิ่งขึ้นไปข้างบนอะแบบขึ้นไปหาแม่แหละไปนอนข้างบนหนูก็แบบเหมือนตัวเองอะลุกแล้วก็กำลังขึ้นบันไดอะขึ้นบันไดไปอะเหมือนวิ่งขึ้นบันไดแล้วพอขึ้นบันไดแบบว่ากลางๆบันไดอะแม่งกลับมาที่เดิมอะหนูก็แบบว่ามุกกลับมาที่เดิมใช่ปะกลับมานอนบนโซฟาเออแล้วหนูอะคราวเนี้ยเหมือนได้ยินเสียงคนหัวเราะเป็นเสียงผู้หญิงหัวเราะแบบใจเว้ย
อืม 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 โอ้ยเฮียไม่ชอบอย่างนี้เลย
แล้วหนูก็แบบว่าเชี่ยเอ้ยปล่อยกูไปแบบพูดอะพูดอะพูดแบบเออปล่อยหนูไปเถอะอะไรอย่างเงี้ยแล้วหนูก็มองไปที่เจ้าที่อะเจ้าที่บ้านอะ
โอ้
เออกงๆอะแล้วหนูบอกว่าเออช่วยหนูด้วยอะไรเงี้ยหนูก็หลุดอีกรอบไม่พี่หนูก็
โห
แนวเดิมเลยลุกขึ้นไปแบบลุกแบบวิ่งขึ้นไปข้างบนแล้วก็กลับมาที่เดิม เหมือนตัวเองเดินอะแบบตัวเองวิ่งอะแบบ ว่าพยายามวิ่งอะแต่หัวหนักๆอะ
หัวหนักด้วย
แบบ เหมือนมีคนแบบมาขี่คออะไรอย่างเงี้ยหมูเหี้ยเลยแบบ
โอ้ย
แล้วคือแบบว่าหนูอ่ะก็อยู่อย่างนั้นใช่ปะดิ้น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 อ่ะแบบไม่แล้วก็มานอนที่เดิมแล้วก็ดิ้นไปดิ้นมา แล้วก็ไม่หยุดอ่ะ
อืม
แบบว่าตะโกนลั่นบ้านแบบแม่ช่วยด้วยอะไรอย่างเงี้ย ตะโกนวันนั้นยายอยู่ก็แบบยายช่วยด้วย อะไรอย่างเงี้ยแบบตะโกนแบบลั่นแบบตัวเองกรี๊ดอะไรอย่างเงี้ยแบบไม่มีใครได้ยินเลยแบบ แล้วแบบว่าไม่ไหวแล้วอ่ะแบบเออปล่อยหนูไปเถอะอะไรอย่างเงี้ย หนูไม่ได้ทำอะไรให้นะอะไรเงี้ยหนูก็สัตว์เพสัตว์ตายอีกรอบหนึ่งอ่ะ แบบนะโมตัสสะเลยอะเขาเนี่ยหนูก็แบบเพี่ยปล่อยหนูไปเถอะหนูขอร้องหนูไม่ได้ทำอะไรเลยนะ
อืม
นั่นแหละแล้วหนูก็หลุดเว้ยแล้วหนูก็แบบ พอหลุดแบบตื่นอะตื่นแบบตื่นแล้วอะหนูก็แบบ <laughs> ตื่นมาแล้วดูนาฬิกาแม่งตี 3เป๊ะเลยเฮียแบบไอสัตว์ไม่ไหวแล้วขึ้นไปนอนข้างบนนะ
เฮีย
ผมมานั่งหอบใช่ปะมานั่งหอบมองนาฬิกาตี 3เสร็จ ถอนหายใจว่ารอดแล้ว
เออ
แล้วก็หันขวาไป แล้วก็เป็นรูปไอ้นั่นอ่ะเป็นรูปไอ้คนที่ยิ้มอยู่ในกระจก
เฮียไอสัตว์เนี่ย
<laughs> น่ากลัว
ยัดแม่เหี้ย
ใช่
น่ากลัวไอ้เหี้ยพูด
เออแต่วันนั้นแบบหนูทรมานมากอะแล้วหนูก็ไปเล่าให้ยายฟังเลย
อืมเฮีย
ยายอยู่บ้านใช่ป่ะหนูก็ตื่นเช้ามาเออวันนั้นไปโรงเรียนสายไงแบบเข้าเรียนสายก็ตื่นมาลงยายนั่งอยู่ข้างล่าง
อืม
ยายเออเมื่อคืนอะหนูเจออย่างนี้วะนะยายบอกว่า เขามาขอส่วนบุญหรือเปล่าอะไร
ฮ่าทำไมนะ
อืม
เออเขามาขอส่วนบุญหรือเปล่าไม่งั้นก็
ขอกัน
เวรมาแบบ
อืม
เอาชีวิตอะไรอย่างเงี้ย
กูกลัว
ยายยายพูดอย่างเงี้ยแล้วยายบอกว่า
อืม
เคยโดนเออวันหลังก็ระวังนะอะไรอย่างเงี้ย
คุยสัว
ไม่แน่ใจนะขอกันดีๆก็ไม่ได้
กลัว กูกลัวตรงที่ได้ยินเสียงหัวเราะสะใจกลัวตรงนี้ที่สุดเลย
เออ
ไอ้เหี้ยกู
ไม่คือมันทรมานมากในฝันแบบมันเหนื่อยแบบเหมือนคนวิ่งวิ่งรอบสนามแบบ3
ไม่กลัวเลย
รอบแล้วแบบ อย่างเงี้ยแบบไม่ไหวแล้วอ่ะจะตายอ่ะ แล้วหนูก็ไม่กล้านอนข้างล่างประมาณ1 เดือนแล้วก็ไปวัดเชมไปทำบุญ
โหแล้ว เล่าอย่างนี้จะกล้านอนข้างล่างไหมเนี่ย
ได้
อืม
กล้านอน
หมายถึงเฮียน็อต
เออ
มันกำลังพูดถึงตัวเองอยู่
เอาเหรอ
แบบนี้แบบนี้แล้วกูจะกล้านอนไหมเนี่ย
อาจจะ ตื่นมาในกระจกก็ได้นะน็อต
เฮ้ยเฮียมิลเลอร์เวอร์
เออ ยิ้มยิ้มอยู่อะ
เออ
ยิ้มอยู่อะ
หยุดหยุดหยุดเดี๋ยวนี้
ยิ้มอยู่เลยอะ
แล้วก็เคยฝันแบบ ตุ๊กตาผีอะไรเงี้ยใครก็ไม่รู้เว้ยเอาตุ๊กตามาให้หนู เออแล้วแบบว่า
ใครอะ
ไม่รู้หนูจำไม่ได้แต่เป็นผู้หญิง ยื่นตุ๊กตาให้หนูแล้วหนูก็เอามาวางไว้ที่บ้านหนูบอกว่าแม่เออเอาไปเก็บให้หน่อยไม่อยากเห็นหน้ามันอะไรเงี้ยหนูกลัว เออแล้วแม่ก็เอาไปเก็บสักพักแบบ เหมือนแบบว่ามันก็ขยับอะรู้ว่ามันขยับได้อะแล้วมันก็มาเคาะประตูปัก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 อะแล้วแบบไอสัตว์ตุ๊กตานี่เฮียนี่อีกแกแล้วก็แบบรวมตัวกันอะแบบรวมตัวกันแบบเออขึ้นไปดูอะเปิดประตูมาแม่งนั่งอยู่เฉยๆอะแล้วแบบว่าเออแล้วคนอื่นเขาก็แบบนั่งอยู่ข้างล่างก็ขึ้นมาข้างบนเว้ยแล้วตุ๊กตาแม่ง
อันนี้คือเราไม่ได้ฝันใช่ปะ
ฝันเว้ย
เฮ้ย ไอสัตว์ไม่ถ้าไม่ฝันนี่
อ๋อเหี้ย
ถ้าไม่ฝันหนูว่าคงเอาตัดหัวมันแล้วอะเออแล้วแบบว่ามันก็พอหนูขึ้นไปดูมันมันก็วิ่งตามเว้ยแล้วแบบหนูเปิดประตูอีกประตูหนึ่งแม่งกลายมันแบบว่าแบบว่าไปที่อื่นอะไม่ใช่บ้านหนูอะไปที่อื่นอะ
เฮ้ย เฮ้ย
แบบมันวิ่งตามหนูเว้ย แบบหนูก็ร้องให้คนช่วยไม่มีใครช่วยหนูอะเออ แล้วมัน ก็หัวเราะอะเข้าใจอารมณ์ไหมมันก็หัวเราะเอาวิ่งตามเว้ยหนูก็แบบสะดุ้งตื่นเลยแบบไอ้เชี่ยน่ากลัวสัตว์แล้วหนูฝันอย่างเงี้ยประมาณ3
No one can help.
รอบ
ที่น้องเจอแบบ เจอหนักเหมือนกันนะกูยังไม่ค่อยเจออะไรอย่างเงี้ยเลย
เออ
แล้วก็ฝันแบบตัวเองโดดตึกอะไรเงี้ย
โอ้โห
โอ้โหกูบ่อยเลยตกตึกเลย
แต่หนูฝันว่าแบบว่า นาหลวงเว้ยแบบเออหนูไปนาหลวงแล้วหนูก็แบบเห็นชั้นบนป่ะหนูอ่ะเออจำได้แบบว่าอยู่ดีมันก็แบบเหมือนกรงมันแบบพังเว้ยกรงชั้นบนพังอ่ะแล้วห
โอ้
นูก็ซนแบบว่าแบบเพื่อนแบบว่าจะไปไหนก็ไปอะไรอย่างเงี้ยเล่นๆเฉยๆอ่ะเออได้กูไปก็ได้หนูก็วิ่งเว้ยวิ่งแล้วก็กระโดดลงตึกเลย
เฮ้ย
แล้วก็ลงไปนอนอยู่ข้างล่างอ่ะแล้วหนูก็แบบกองเลือดแล้วหนูก็แบบว่า กระอักเลือดอะแต่หนูแบบรู้สึกว่าตัวเองสามารถลุกขึ้นมาได้แต่ลุกไม่ได้เพราะขาหักอะไรเงี้ยแบบนอนอยู่อย่างนั้นแล้วก็ค้างไว้อะ
สัตว์
เชี่ย
อ๋อ
เออว่ะพูดถึงเรื่องโดดตึกพี่จอร์จต้องกล้ามีเรื่องหนึ่งว่ะ
อ่ะ
อืม
อืม
อืมอืม
อืม อันนี้เรื่องจริง
อ่ะ
อะไรนะ
อ่ะ
อ่าอ่า
พูดถึงเรื่องโดด
เดี๋ยวพี่เช็คไลฟ์แป๊บนึงนะต้นกล้า
อ่าโอเค
ตอนนี้โอเคอ่ะ
โอเค
พวกมึงนี่ก็ชอบพาดพิงเขาเหลือเกินไอ้เหี้ย
เอ้ย
แม่งเอ้ย
อันนี้
กระโดดขึ้นมาสิ
อันนี้เป็นเรื่องของกู
อ่ะโดดตึก
มันเกิดขึ้นที่โรงเรียนเก่ากู
อืม
เมื่อตอนนั้นกูประมาณป .5 เรียนป .5 แล้วช่วงนั้นอ่ะ
ว่า
แล้วช่วงนั้นมันมีข่าวมันชอบมีข่าวแบบเด็กกระโดดตึกที่โรงเรียนอะไรเงี้ยซึ่งโรงเรียนกูก็เป็นหนึ่งในนั้น ตอนนั้นคือตอนเช้าตอนเข้าแถว8 โมงพวกกูก็เข้าแถวกันปกติแล้วมันจะมีเด็กนักเรียนเด็กนักเรียนผู้หญิงอยู่คนหนึ่งคือตอนที่กูเข้าแถวอะมันจะเป็นแบบลานเหมือนลานอเนกประสงค์ที่ แล้วก็เป็นตึกข้างๆประมาณ4-5ชั้นแล้วแต่ก่อนมันมีเด็กคนหนึ่งเป็นผู้หญิงกระโดดตึกจากชั้นสามกระโดดตัวตรงๆเลยยืนตัวตรงๆแล้วก็โดด
เชี่ย
เออยืนตัวตรงเลยนะ
อ๋อ
ตอนนั้นเป็นเรื่องเล่าแต่ก่อนที่อาจารย์เขาเล่ามาให้ฟังอ่ะ เขาบอกว่าเด็กผู้หญิงคนนั้นเขายืนตัวตรง ยืนตัวตรงทำหน้านิ่งๆแล้วก็โดดแล้วก็แบบค่อยๆโน้มตัวคว่ำหน้าลงมา
อืม
เออแล้วก็จากชั้นสามแล้วก็ลงมาพื้นน่ะซึ่งตอนนั้นเด็กทุกคนลงมาข้างล่างหมดแล้วครูก็จะไม่อยู่ข้างบนก็จะไม่มีใครอยู่เลย แล้วเด็กคนนี้ก็ตกลงมาตายตายเลยชั้นสามตายเลยเด็กป.5
อืม
แล้วที่กูเจอลักษณะเดียวกันเลยเหมือนกันเป๊ะเลยเด็กผู้หญิงเหมือนกันชั้นสามตึกเดียวกันเออแต่อันเนี้ยแต่รายนี้เขาไม่ยืนแบบนิ่งๆอ่ะเขาเหมือนเขาจะพยายามขัดขืนอะไรสักอย่างเหมือนถูกผลักมากกว่าก่อนที่จะตกลงมาเหมือนแบบเหมือนได้ยินเสียงแบบพูดกรี๊ดหรืออะไรสักอย่างเลยแหละ
อืม
แล้วก็ตกลงมาอันนี้ก็ตายเหมือนกัน
ไง โอ้ยเหี้ยอันนี้คือต่อหน้ามึงเลยเหรอ
โดน
ใช่ต่อหน้าพวกกูทั้งโรงเรียนเลย
ไอ้สัตว์
แล้วตายเหมือนกัน
โดน mind control อ่ะ
คือ เออตึกเดียวกันชั้นเดียวกันที่เดียวกันเป๊ะเลย
อะไรเนี่ย
จากสมัยก่อนจากสมัยก่อนๆมาถึงตอนเนี้ยเหมือนกันเลยอะแล้วก็ตอนประมาณไอสัตว์โรงเรียนกูนี่แม่งเป็นเหี้ยอะไรไม่รู้ห้องคหกรรม ห้องงานฝีมืออะเออมันชอบตรงข้างห้องน้ำชอบมีเด็กผู้ชาย มายืนคุยกัน เป็นเสียงรปภเขาได้ยิน คือแบบเราเด็กผู้ชายเขาเล่นกันนะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมึงดูฉี่กูดิเฮ้ยกูฉี่สูงกว่ามึงอะไรเงี้ย แต่รปภเขาบอกเขาก็วิ่งไป
อืม
ถึงเวลากิน
เตือนแบบ เดินไปเตือนแล้วบอกว่าเฮ้ยอยู่ทำไมเย็นมันจะดึกแล้วกลับได้แล้ว พอเขาเดินเข้าไปไอสัตว์ไม่มีใครอยู่เลยสักคนเดียว
เฮ้ย
ว้า
แล้วพื้นเปียกน้ำด้วย
โอ้ยเหี้ย
Jesus
สัตว์
ไอ้เหี้ยพื้นเปียกน้ำด้วย
สรุปแม่งแอบอยู่เนี่ย ไอ้โง่ชิบหายกูแอบอยู่ข้างหลังแม่งมองไม่เห็นกู
ไม่ได้มันแอบไม่ได้เว้ยตอนนั้นมันแอบได้มันเป็นกำแพงทึบ
Jesus
เออมันเป็นกำแพงแล้วก็โถฉี่โถฉี่โถฉี่เรียงเรียงกันแล้วก็เป็นกำแพงซึ่งไม่มีที่แอบเลย
อ่า
แจม
แล้วพื้นเปียกน้ำ ไอ้เหี้ยแล้วหลังจากที่เด็กกระโดดตึกใช่ไหม
อืม
ก็ไม่มีการจัดการเข้าแถวอะ ประมาณสักอาทิตย์สองอาทิตย์เนี่ยแหละ
อืม
พอแม่งผวากันหมดเลยไง
อ่า
อ่าฮะ
เออผวากันหมดเลยทั้งวันทั้งวันไม่ได้ทำเหี้ยอะไรกันเลยอะ
อ๋อ
ทั้งครูทั้งนักเรียนเขาก็หาคำตอบว่าเอ๊ะเด็กคนนี้เป็นอะไรหรือเปล่า ทำไม ถึง ไปอยู่ข้างบนทำไมเอ้ยเพื่อนเรียกลงมาแล้วไม่ใช่หรออะไรเงี้ย
อืมอืม
ซึ่งเพื่อนซึ่งเพื่อนน้องซึ่งเพื่อนเด็กคนนั้นน่ะเขาบอกว่าเรียกลงมาแล้วมันก็ลงมาพร้อมกับหนู
อืม
แล้วมันขึ้นไปอีกตอนไหนก็ไม่รู้
อืม
แล้วเสียงตอนนั้นเหมือนขัดขืนอะไรสักอย่างเหมือนจะโดนผลักลงมา เพราะว่า เหมือนโดนผลักอะ
ไอ้เหี้ยสาวประกอบไปสัตว์
ไอ้สัตว์
เย้ย
เหี้ย
เย้ย
เย็ดแม่ม
timing สัตว์
perfect timing ไอ้สัส
เออ
เย้ย
โดนผลักลงมา
<laughs>
ไอ้เหี้ย
ไอ้สัตว์
เออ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 
ถ้าเป็นลักษณะคนที่แบบตั้งใจโดดเขาจะแบบไม่มีแบบเหมือนไม่แบบมีไม่แบบมีแรงขนาดนั้นน่ะได้แบบ
ป้องกัน
อืมอืม
เหมือนมีแรงเหวี่ยงอะไรขนาดนั้นน่ะที่อาจจะปลิวขนาดนั้นจริงแต่อันนี้เหมือนโดนผลัก ปลิวมาสักระยะหนึ่งเลยอะ
เฮ้ยรอบสอง ไอ้เหี้ย
น้องเจ้า
เหี้ย
มันโดนผลักเลยอ่ะ
ไอ้เหี้ยเอ้ยเหี้ยคือแบบแม่ง
คนระวัง
เออ
โดนผลักแบบ
ดีมันเข้าไปนี่อ่ะ
แม่งโดนผลักแบบปิวอะ ไอ้เหี้ย
ไอ้สัตว์เอ้ย
เออ
timing สัตว์
มันเข้าไป
แต่เคสก่อนแต่เคสก่อนแต่เคสก่อนน่ากลัวจริงยอมรับว่าน่ากลัวจริงที่ครูเขาบอกอะ
อืมอืมอืมที่เดี๋ยวตัวตรงอะนะ
ที่ยืนนิ่งๆ เออยืนตัวตรงๆแล้วค่อยโน้มตัวลงมาอันนั้นน่ากลัวของจริงเลย
เอออันนี้จริง
อืมอืม
เชี่ยกูขนลุกกูเล่าไปขนลุกเลยนะ
ดีนะเขาไม่กางแขนด้วยแล้วก็มีชุด
อุ้ย
ดีดีดี
สูทแบบ ติ๊งติ๊ง
โอ้โห
ดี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 
แต่เรื่อง
เออ
ตามนี่มันแบบว่าเป็นแบบ curse นะเป็นแบบคำ
อืม
เออ
สาปเลย
แล้ว
ใช่กำลังจะพูดเลย
ห้อง แล้วไอ้สัตว์กูขนลุกอีก
อ่ะ
แล้วห้องตรงที่เขากระโดด
อ่ะ
มันเป็นห้องสมุดแล้วห้องสมุด
อ๋อ
หน้าห้องสมุดจะมีตู้ใส่ชุดนางรำไว้อยู่ไอ้สัตว์ขนลุกกูไม่ไหวเลย
เชีย
โอ้
curse ว่ะ
เออ
อันนี้ curse จริง
อืม
อืมไอ้เหี้ยห้องหน้าห้องสมุดเป็นชุดนางรำ
มันจะมีจริงเหรอวะ
ไม่อันนี้กูไม่
ไม่รู้อ่ะอันนี้ก็ไม่รู้อ่ะ
คือว่าเรา
อันนี้กูไม่รู้อันนี้กูไม่รู้จริง
ขึ้นอยู่กับ ทัศนคติเอออย่างนี้ดีกว่า
อืมเป็นตู้ชุดนางรำตู้เก็บของอะแหละเออ
เออ
ซึ่งเขาบอกว่าไม่ได้ย้ายมาหลายปีแล้วเหมือนกัน เขาไม่กล้าย้ายอะ
อืม
อืมอืมอืม
เขาไม่กล้าย้ายตู้นี้ออก หน้าห้องสมุดก็ตั้งไว้อย่างนั้น ซึ่งเหตุการณ์ตัวเนี้ยมันซ้ำสองครั้งเลยไง
ฮ่า
อืม
ที่เดียวกันสองรอบเลย